สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับผมกิตติครับผมบนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณกับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับ คลิปนี้แนวทางหวยลาวนะครับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสาม เด้อพี่น้อง ข้างบนเป็นของงวดที่แล้วเนาะวันที่ สิบห้า นะครับบ่ต้องมองก็ได้ <laughs> เนาะงวดวันที่ สิบห้า มันออก สองเก้าเก้า กับ สี่สอง ครับพี่น้อง คือเลขผมเด่นสองตัวนะงวดที่แล้วเก้ากับสองครับ แตกสามตัวอยู่เด้ <laughs> นะแตกสามตัวอยู่นะ แต่ว่าแนวทางของผมบ่วินบ่วินเลขเบิร์ดเลขตองเลขหามเนาะสำหรับเลขสามตัวเนาะแต่ถ้าผู้ใดเอาเลขห้าตัวนี่ไปวินก็สิได้เก้าเก้าอยู่เนาะนะครับแต่มันก็หลายนั่นแหละ ส่วนมากเขาเจ้าก็ตามนี่แหละเนาะพี่น้องก็สิตามตะโตเน้นๆเนี่ยเนาะเอามันผ่านไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยพี่น้อง เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาเว้ามาคุยในคลิปต่อๆไปนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่คือเลขวินในงวดวันที่ สิบแปด นี้นะครับนะวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ บน YouTube บน Facebook อย่าลืมกดถูกใจเพจนะครับเด้อกดถูกใจเพจมันสิขึ้นติดตามโดยอัตโนมัติครับผมแต่กดติดตามอย่างเดียวมันสิได้แต่ติดตามครับนะกดถูกใจเพจมันบน Facebook น่ะเขาเจ้าบอกว่ามันสิได้รับการแจ้งเตือนนะครับ จากระบบได้ดีกว่านะครับนะอันนี้ก็บ่รู้เนี่ยจริงคือเนี่ยชัดคือกัน แต่ว่าถ้ากดถูกใจเพจมันสิขึ้นกดติดตามนำโดยอัตโนมัติครับ แต่ว่าถ้ากดติดตามอย่างเดียวมันสิได้แต่ติดตามเนาะสี่ห้าหกเจ็ดแปดหาครับแปดครับ วิ่งรูดหาครับ เฮ้ย มันมากันบ่ได้เด้อมันเลขตัวเดียวกันครับ เลขเด่นตัวเดียวกันครับไปหวยห้าน้อยเลยครับ หากับแปดด้วยกันเลย ตำแหน่งเด่นมันอันเดียวกันเนาะเก้ากับสองเด่นเนาะงวดที่แล้วไหมนะตำแหน่งที่สองกับตำแหน่งที่ห้าเนาะก็ว่าบ่ได้ละมื้อนี้เอาส่วนสองตัวเน้นๆนะครับ กับสามตัวเน้นๆเป็นอย่างไปบ่ได้นอกจากห้าแปดครับห้าสองครับแปดสองครับสามตัวเน้นๆสามชุดเช่นเดียวกันครับผมอ่าสี่ห้าแปด หก ห้าแปด เจ็ดแปดห้าครับ นี่เด้อวันที่สิบแปดเด้อครับ ข้างบนวันที่สิบห้าเด้อมันออกไปแล้ว เนาะ ถ้าสิว่าเต็มหน้ากระดาษอีก อ่าเลขถ้าเสื้อมันในแนวทางเนาะก็เอาเฉพาะตัวเน้นๆแล้วกันครับ สามชุดนี่เนาะอย่างละสามชุดทั้งสองตัวสามตัวเนาะ สองตัว สามตัว เน้นๆเนาะ ถ้าว่างทั้งบนทั้งล่างก็เป็น สิบสองชุดเนาะครับเพราะว่าต้องกลับพร้อมเดี๋ยวผมขอซูมดีกว่า เพราะบางท่านก็สิ สับสนมองไปหลาย จุดนะ ก็สิเป็นสิบสองชุดครับว่างบนล่างกลับพร้อมเนาะ ห้าแปดแปดห้าห้าสองสองห้าแปดสองสองแปดเนาะ อันนี้สามตัวบนนะครับ ถ้าตรงก็แค่สามชุด ถ้าตรงโต๊ดก็หกชุดถ้าหกกลับก็เป็นสิบแปดชุด เนาะ กะ แล้วแต่ผู้นำไปใส่งานด้วยครับกิตติ เอามานำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเอง หรือถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้นะครับพี่น้อง แปดกับห้าเนาะ ไปวิ่นกับเลขวิ่นด้านบนนี่เนาะหาตัวเนาะ หาสี่หาห้าหาหกหาเจ็ดหาแปด แปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดอ่าสิบชุดครับ กลับพร้อมกันเหลือสิบหกชุดเนาะเพราะว่าหาห้าแปดแปด ห้าแปดแปดห้าบ่ต้องกลับเนาะเลยเป็นสิบห้าสิบสิบหกชุดนะ ว่างบนล่างก็จะเป็นสามสิบสองชุด ถ้ามันเข้ามากก็สิอยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้อยู่เด้ หรือถ้าเชื่อมั่นในเลขวิ่งอ่าเลขรูดผมเนาะ ก็ไปรูดสิบเก้าประตูเลยครับรูดตั้งแต่ศูนย์จนถึงเก้าเลยเด้อ สิบเก้าชุดบนล่างก็เป็นสามสิบแปดชุด ถ้าเลขหามานะครับ บ่ว่าบนว่าล่างก็สิ ได้ครับผม <laughs> นะในกรณีที่มันมานะนะครับ หรือถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้ครับเข้าไปอีกเลขห้าโตนี่แหละวิ่นกันกลับไปกลับมาได้ยี่สิบห้าชุดครับเมื่อกี้ผมวิ่นหากับแปดแล้วเนาะ ที่นี่ก็วิ่น สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เป็น ยี่สิบห้าชุดบวกกับอันนี้นะครับหากับแปดที่วิ่นไปข้างต้นเนาะ กะ บนล่างก็ห้าสิบชุดครับ จังได้ก็ได้กำไรครับขอให้มันแตกอยู่ในนี่ <laughs> นะ เห็นเนาะงวดที่แล้ว เก้าเก้าเนี่ยเนาะนะครับ โอเคครับ มันมันสุภูสุขนครับผม ก็ตามผู้ใดก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าก็อยากให้ตามผมแล้วมันมันเนาะเนาะ <laughs> อยากให้เลขกับของเขาบ่ยังดอก เจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ